ทำไมมาสายครับ
ผมไปส่งของให้ครับ
ส่งของเวนเกอรี่อ่ะ
ผมไปส่งของให้พี่แนท
อ๋อครับ อุ้ย อันหาย ยิงนกดิ โอ้นกไม่ตายอะครับ เอากราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับช่องอะไรครับคุณแท็ก
ช่อง Sakda S.A นะครับ
ไม่เจอทีมงาน หลายวันเลยนะครับ ปัง นี่ก็ปืนจาก พระเจ้าตากสินนะครับดราม่าปะวะ นี่ก็ปืนลูกโม่จาก Shopee อ่ะปืนลูกโม่อะ
ไผ่กูใหม่
วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณตากล้อง
ไม่รู้ครับผมมาแบบมั่วๆครับ
วันนี้เรามาต้มมาม่าใส่มะนาวกันสักกี่ลูกดีครับ สัก5 ลูกนะเพราะว่ามีแค่5 ลูกนะ ตังค์ไม่พอครับมะนาวแพง
อย่ายิงกู
บอกลุงคนนั้นเลยครับมะนาวแพงเกินครับ
เออไอ้เหี้ย3 ลูก10 บาท
มียังไง
มาอ่านมาเงา
เดี๋ยวเราไปต้มมาม่ากันนะทุกคน ไป
ใส่ยำหมดเลย
อันนี้แบบจืดๆนะไหนน้องอันคุณชิมนี่ครับอันนี้เยอะเกินไป กินดีๆอาจจะมีลมเข้านะครับผมไม่รู้นะ ดูหน้าจริงจังมาก
ออกดีสัตว์เลย
ลมอ่ะ
ผงแม่งก็ไม่ได้ใส่สัตว์
ครับกินแบบจืดๆอร่อยไหมครับ
จืด
เดี๋ยวไปใส่มะนาวกัน
กูจะไปล้างมือเองใช่ไหม
โอ้ อ๋อกินกูรู้สึก
ปลาต้มเข้า
กูยังไม่ได้ล้างมือเลยสัตว์
ช่างแม่งครับ
อันปลามาเข้า
ลมเข้าเปล่าวะ
คือปรีปานนี่ละมัน
ลมอาจจะเข้านะครับบีบใส่ให้หมดนะครับบีบให้ทั่วเลยครับ
เฮียมันน้ำขม
น้ำป่องหวานนะ
เอาครับบีบดิครับ
ดีมาก
อะไรวะ เรียกกูทำเชี่ยอะไร
ต้องใส่เปลือกด้วยเพื่อความแบบอร่อย
เพื่อความเหี้ยนะครับ
โอ้ขมมาแง่ว
เปลือก พอแล้วมั้ง เยอะ
ไปล้างหลัง
กูว่าขี้แตก
นี่แต่กูคนเอง
พอละในถุงนั้นเอาไว้ให้บานาพอ ชิมดิ
ใส่หมดเลย
กูว่ามันยังมีจืดๆอยู่นี่
โอ้ยอย่าควันขึ้นเลย
โอ้โหกิน
นี่ต้องใส่ผงนี่ด้วย
เดี๋ยวก่อนมึงลองชิมดูนี่
ผงนัวเอ็มต้องใส่หมดเลย
กูไม่อยากกินแล้วไอ้สัตว์กินแม่งโคตรเหี้ย
งั้นกูจะชิมเอง
ว่า
กินอย่างแรงไอ้สัตว์
ไหนกินนี่
ประมาณน้อยนะไม่ได้กิน
เปรี้ยวมา
ไม่มันจืดมันไม่เปรี้ยวแต่ใส่อีกรีมีรู้
จืด ไอ้สัส
มึงใจหาปองลูกอมน่ะมาง้าว
ใส่หมด โอ้แท็กไอ้ควาย
มีรู้นี่ไง
ขี้แตก เอานี่ใส่เนี่ย F4
ก็เฮียละไอสัตว์
เดี๋ยวใส่
กูคลิปหน้ากูไม่ได้มานอนโรงพยาบาลไอ้เฮีย พี่เกียจบีบ
คุณแท็กตอนแรกจะทำให้รสชาติมันเหี้ยใช่ไหมครับแต่สุดท้ายเป็นไงครับคุณอัน
อร่อย
แม่งอร่อยเฉยนะครับ
ไม่เชื่อเราไปทำที่บ้านนะครับ
ครับแต่เปลืองมะนาวหน่อยนะ
อุ้ยเฮียตก
มะนาวไปทำอย่างอื่นดีกว่า
เฮ้ยเอาไข่เชื่อ
ไอ้นี่ก็นั่ง
เอาไข่เชื่อคือเหรอ
แป๊บแป๊บ
ใจ
อันนั้น
เฮ้ยเกินไปเปล่า
ทำไมมีแต่คนติดเกมครับเนี่ย
ใช่
คุณไม่สนใจงานกันเลย
อุ้ยเฮีย
มึงเอาเปลือกมะนาวออกไม่ได้แล้วว่ะ
แซมเกนบอก
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ให้หมดเลยเนี่ย
เงาผงใส่ล้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวเราโอนอยออดกันดีกว่าว่าใครได้กินครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เรา
พอแล้ว
อะไรนะโดนัลโดกันนะครับ
โรนโด
เพิ่งหาได้กิน
ย้อนหนึ่งสองครับ
สองสาม เอาเปลี่ยน
โอ้ถ้ากินทำยังไงก็ได้
รู้ต่อ
อ่า
ถึงบ้านมึงก็รู้
มันจะอาจอร่อยก็ได้ควาย
ล้ำมันล้ำเจียฮะตัดดิ
รสชาติเป็นไงครับ
ขี้แตก
กูบอกว่าเลยคนดูในคลิปนี้คงบอกกูมาดูเหี้ยอะไรวะ
อร่อยไหม
ล้ำคือ
กระชากกระชาก ยังว่าเอาขาวขี้ออกดำ
โอ้ยอ่ะพูดดิอ่ะ
อะไรฮะ
โรนัลโด เดี๋ยวเอาขาวขี้ออกดำอันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ไม่ได้จะจากเลยนะ
ไอ้ลูกอมไม่แท็กไม่ใช่เหรอ
ไอ้สัส
สีขาวเนี่ยมึงดูดิ
เฮ้ยไอ้สัตว์มึงอดน้อยไม่ได้ห้ามกิน
อะไรจะมึงกูอยากเอาลูกอมออกไอ้สัส
นะครับ
เร็วนี้รีบกิน เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
อ๋อ เพื่อหายเลยค่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นมึงก็รู้
โอ้ครับ
อะไรนะ
อร่อยครับอร่อย
กินอะไร
เอ๊ยอยากขาย
อุ้ย
ไอเอ
อร่อย
อร่อยไม่ใช่เหรอมึงบอกอะแซ่บแซ่บ
โอ้แซ่บฮะ
ไอ้สัตว์ร้อนใน คลิปนี้ไม่ได้ทำอะไรครับมาเลี้ยงทีมงานครับผม
โอเค
เย็ด
เย็ด
นี่ยัง
ไอ้สัตว์กูกินไม่ได้นี่ร้อนในเคี้ยวไม่ได้ครับ
มึงไม่เลี้ยงดีๆว่าไอ้เนี่ยแบบสติ๊กอะไรเงี้ย
เอาครับกินเลยครับ โอ้น้อยออกกันเองเลยพวกมึงอยากกูไม่กินละ
โอ้ย
ร้อนในอะกูเคี้ยวไม่ได้
ชวิง
หนึ่งสองสาม
เอาไอ้เฮียนี่อะไรครับอ๋อคนนี้กินครับแปลกประหลาด
นี่
เอ้า
กิน
เอ้า
อยากกิน
เป็นเหี้ยอะไรครับ โอ้ย
แท็กว่าคนดูเยอะไหมครับคลิปนี้
ห้ามหู
เนี่ยลูกอมขี้เงี้ยที่ขี้ขว้างอ่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้คุณแท็กปิดคลิปหน่อยครับ
จะได้ปะ
เฮ้ย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ
กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยสัส
รอแดกดิ
ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเรามาถ่ายเพื่อให้มีคลิปลงครับ ไอ้สัส
อุ้ยเหี้ย
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับวงผมด้วยนะครับใช่ไหมอันพูดปิดคลิปนี้
ใช่ข้อ กูพูดไงวะ
กับข้าวครับกับข้าว
<laughs> กับข้าวข้าวกับข้าวครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ชากังลาวอ่ะ
มึงอะไร
มาแล้วครับ